สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ วันนี้อาหารเช้าเป็นแกงจืด แกงจืดนะคะ เป็นใบผักกาดนะคะ กำลังเดือดปุบๆๆๆเลยค่ะ คือสำหรับพ่อกับแม่นะคะ ก็อายุมากแล้วใช่ไหมคะ แปดสิบกว่าแล้ว ก็จะต้องทำอาหารจืดๆให้ทาน จะทานเผ็ดไม่ได้อะค่ะ แล้วก็ต้องให้ หมูเนี่ยก็ต้องให้เป็นแบบแบบเปื่อยอะนะคะ เพราะว่าฟัน ฟันท่านไม่มีอะนะคะ คือตอนนี้ก็ กำลังเดือดนะคะ รอให้หมูกับ ผักนี่เปื่อยเต็มที่ก่อนนะคะ นะคะ ชิมแล้วก็รสชาติก็อร่อยอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้เติมเครื่องปรุงอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ นี่คืออาหารเช้าสำหรับพ่อกับแม่ค่ะ ค่ะ ก็ดูแลท่านสองคนให้ดีที่สุดนะคะ เท่าที่เราเป็นลูกเราจะดูแลได้นะคะ หาสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ให้ท่านทานนะคะ ค่ะ ตอนนี้หน้าตาอาจจะยังขาวๆ ยังไม่ค่อย สดใสนะคะ เพราะยังไม่มีพืชสีเขียว ถ้าใส่ใบหอมใบ ผักชีนะคะ ลงไปก็คงจะแบบ สดใสนะคะ อาหารก็น่าทานมากขึ้นนะคะ ส่วนรสชาติ ชิมแล้วเบื้องต้นก็ใช้ได้แล้วค่ะนะคะ แกงจืดเป็น อาหารที่ทำง่ายนะคะ สำหรับ อาหารไทย ก็ สะดวกและง่าย และก็ ทานอร่อย ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ เป็นอาหารคลีนก็ได้มั้งคะ นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ใบผักสีเขียวไปแล้วนะคะ ใบหอมกับใบผักชีนะคะ ดูแล้วก็มีสีสันขึ้นมาแล้วค่ะ ก็ อาหารแกงจืดเนี่ยค่ะ เหมาะสำหรับ เอ่อ ท่านที่อยากจะ ลดความอ้วนใช่ไหมคะ มีจะมีเป็นโปรตีนนะคะ แล้วก็วิตามินผักสีเขียว แล้วก็ผักสีขาวก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นผักกาดนะคะ เป็นแกงจืดผักกาดใส่หมูค่ะ นะคะ สามารถทานได้โดยที่ไม่ต้องทานกับข้าวก็ได้ค่ะ ใช้ทานแล้วก็ลดความอ้วนได้ค่ะ นะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ อาจจะไม่ได้มีส่วนผสมบอกหรือว่า รายละเอียดของการทำแกงจืด เพราะว่า เข้าใจว่าพี่ๆเพื่อนๆคงจะทำได้กันอยู่แล้ว นะคะ ขอบคุณอย่างมากค่ะ ขอให้ขอให้ท่านพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆที่รับชมคลิป <coughs> ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีความโชคดีในทุกๆด้านนะคะ ขอบคุณอย่างมากค่ะ สวัสดีค่ะ